ไม่สำคัญว่าเราจะโพสต์รูปอะไรครับ และมีคนไลค์กี่คน แต่สำคัญว่าในชีวิตจริงครับ เรามีดีและมีค่าในสายตาของใครกี่คนต่างหาก ไม่สำคัญว่าเราจะโม้เรื่องตัวเองยังไงครับ และมีคนเชื่อกี่คน แต่สำคัญว่าในชีวิตจริงเนี่ยเราทำอะไรสำเร็จบ้าง และเป็นที่ชื่นชมของกี่คน ไม่สำคัญว่าเราจะโชว์ชีวิตหรูแค่ไหน และมีคนอิจฉากี่คน แต่สำคัญว่าในชีวิตจริงเรามีความสุขแค่ไหน และมีคนแคร์เรากี่คน ความจอมปลอมคือสิ่งที่ทำให้ทุกคนเดินเข้ามาครับ แต่ชีวิตจริงคือสิ่งที่จะทำให้ทุกคนอยู่หรือเดินออกไป ขอบคุณบทความดีๆจากคุณเชอร์มานรัตนพงศ์ตระกูลครับ